สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ทุกท่านกันด้วย โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นลองแกะอยากรีบเอามาไลฟ์กันเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมมีของเล่นใหม่นะครับ ที่เรียกว่ามันคือ Stream Deck นะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นใช้เท้านะครับผมผมบอกได้เลยว่าแม่งเจ๋งมากมันคือสวรรค์ของนัก stream เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆก่อนละกันนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Youtube นะครับ รอบนี้เตือนไวมากแจ้งเตือนมาไวเฉยอ้าวปกติต้อง ห้า นาทีถึงถึงเห็น ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันผีเข้าผีออกผีเข้าผีออกนะครับ เดี๋ยวแจ้งเตือนช้าแจ้งเตือนเร็วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าสำหรับนัก stream นะครับ ใช้คำพูดว่านัก stream เลยก็ว่าได้นะครับ คือมันคือ Stream Deck เวอร์ชันใช้งานใช้เท้านะครับ น้องตี้รายงานตัวครับ ใช่ใช่ใช่สวัสดีนะครับผมสวัสดีก็ ถามก่อน ในนี้มีใครเป็นสตรีมเมอร์หรือว่า live stream หรือว่าต้องใช้พวกอุปกรณ์ที่เป็น switcher ไหมคือผมเข้าใจนะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเฉพาะทางมากๆนะครับ เป็นอุปกรณ์เฉพาะทาง เป็นอุปกรณ์เฉพาะสาย ถ้าสมมุติใครไม่ได้ live stream ใครไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ในการที่จะต้องซื้อเลยนะครับ แต่อย่างส่วนตัวผมเนี่ย ผมไลฟ์ทุกวัน ผมรีวิวทุกวันนะครับ และพอผมเห็นไอ้สิ่งนี้แม่งคือนวัตกรรมครับที่แบบเออเรื่องง่ายๆทำไมคิดไม่ได้นะครับผมเออพอมาตัวนี้แม่งสุดยอดจริงนะครับ เอาไปใช้เป็นแก๊สขับรถ ขับรถแข่งคันเร่งขับรถดูไม่ได้นะครับ คือตัวนี้มันเป็นเหมือนกับสวิตช์ที่เอาไว้กดไปไปมามาเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยได้ stream เท่าไหร่ดีครับ สวัสดีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนหลายๆคนเคยเห็นไหมครับ เวลาผมจะ stream หรือว่าเวลาผม live stream อยู่เนี่ย ผมจะชอบเอื้อมมือไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะไปกด เคยเห็นใช่ไหมครับ ที่แบบผมจะพยายามเอื้อมมือ ผมจะพยายามแบบไปอย่างเงี้ย เอื้อมไปไกลๆ เอื้อมไปอะไรประมาณนี้ เพื่อไปกดเปลี่ยนซีน เคยเห็นกันใช่ไหมครับ น่าจะเคยเห็นนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่ผมเอื้อมมือไปนะครับผม ผมเอามือเนี่ยไปกดไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ อยู่ที่มือนี้ครับ เห็นไหมครับ มันคือ Stream Deck นะครับ มันคือ Stream Deck แต่ตอนนี้เนี่ย ผมไม่จำเป็นที่ต้องเอามือยื่นไปแล้ว เห็นไหมครับ มือผมอยู่ตรงนี้ ผมสามารถเปลี่ยนซีนได้ง่ายๆเลย ผมสามารถกดเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยนะครับ แม่งสะดวกมาก เพราะตอนนี้ครับ ถ้าสมมติไปดูที่เท้าผมนะครับ ผมเลิกใช้มือเปลี่ยนแล้วครับ ผมจะไม่ใช้มือเปลี่ยนสกรีนเรียบอีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ครับ ดูผมใช้เท้าในการกดเปลี่ยนสกรีนครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขยับไปด้านหน้าให้ดูนิดหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ถ้าสมมติผมจะเปลี่ยนกลับมากล้องกลางนะครับ ผมจะกด ปุ่มตรงกลางตัวนี้นะครับ เนี่ยผมกดปุ๊บ ก็จะมาตรงนี้นะครับ หรือถ้าผมจะต้องการมากล้องรองนะครับ ก็กดอีกหนึ่งปุ่มครับ มันคือปุ่มตรงนี้ที่ผมเซตเอาไว้นะครับ ตอนนี้คือผมเซตอันนี้คือกล้องหลัก อันนี้คือกล้องรองนะครับ หรือถ้าสมมุติผมอยากจะแชร์ stream หน้าจอนะครับ หน้าจอแบบเวลาผมแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจะให้มันโชว์มาที่หน้าจอเครื่องเครื่องเครื่อง test เกมนะครับ ผมตั้งไว้ที่ปุ่มนี้ ผมกดปุ๊บก็จะมาหน้านี้ คือแบบ มันเป็นอะไรที่ ดูไม่มีอะไรเลย แต่แม่งแก้ปัญหาได้จริงนะครับ จากแทนที่แบบเมื่อก่อนผมจะต้องเนี่ย ถ้าเอื้อมมือมาตรงเนี้ยมันมาดู ผมก็จะมีแป้น Stream Deck อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแป้น Stream Deck ที่ผมต้อง control ผมจะแบบอ่าถ้าจะกล้องหลักผมก็ต้องกดปุ่มนี้ ถ้าจะกล้องรองผมก็ต้องกดปุ่มนี้ ถ้าจะไปหน้า Windows ผมก็ต้องกดปุ่มนี้เงี้ย มันก็ต้องกดสับไปสับมา ต่อไปนี้ คุณจะไม่เห็นผมใช้มือในการเอื้อมไปกดแล้วครับ ผมจะใช้เท้านะครับ ก็มาขอแกะรีวิวกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Stream Deck ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้งานอยู่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องกันนะครับ ก็เป็น Stream Deck Pad นะครับ Stream Your Setup Optimize Voice Installing นะครับผม อะไรอะไรอะไร Op อะไร Optimize Wo อะไรอ่ะ ไม่ใช่ Voice นะ Wo อะไรอ่ะ Word Installing นะครับ ก็ อะไรนะ Installation นะครับ ก็เหมือนกับ อออกแบบเพื่อให้มันแบบเหมือนให้มันใช้งานอะไรต่างๆ ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ครับเขาบอกว่าสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดสาม paddle นะครับ ก็มีปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ สามารถเซตเป็นแบบซิงเกิลก็ได้ หรือว่าเป็น multi action ก็ได้นะครับ เช่น double ตีนนะครับ กดตีน สอง ครั้งอะไรเงี้ย เพื่อเป็นซีนที่ สอง ซีนที่ สาม นะครับ แล้วก็สามารถ adjust ปรับในส่วนของสปริงได้นะครับ แล้วก็ต่อเคเบิลโดยใช้สาย ยู เอส บี นะครับเนี่ยเลยด้านหลังนะครับเขาก็จะมีหน้าต่างซอฟต์แวร์ตัวอย่างให้ดูครับ เป็น Stream Deck ครับ เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลย Paddle นะครับผมเนี่ยเช่นกดตรงนี้เป็น mute เสียงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือเจ๋งจริง มิติใหม่แห่งการเปลี่ยนฉากสะดวกจริงครับ ใช่ครับเนี่ยมันสะดวกมากๆนะครับคือแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ผมไม่ต้องใช้นิ้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ อันนี้ในห่อก็จะมีมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวคู่มือ Stream Deck Pad นะครับเป็นตัว Stream Deck Pad มาให้นะครับ แล้วก็ในกล่องครับเขาก็จะมีตัวชุดนี้ครับ Middle Padding Stopper นะครับ ก็เป็นเหมือนกับตัวค้ำ Stopper มีแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวพลาสติกแท่งนะครับ นี่เลยชวบดูดิ คือแบบ live stream มันดู smooth ขึ้นมากเลย เหมือนเหมือนมีคนแบบสวิชให้ผมอะ่ะ แล้วก็ภายในกล่องนะครับ เขาก็จะมีพวกสปริง setup ครับ มีแถมมาให้ ก็คือในเรื่องของแรงกดนะครับ เช่นถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าตีนคุณลั่นไวไปนะครับ คุณก็ใช้ตัวสปริงที่ต้องใช้แรงกด สองพัน นะครับผมนี่ซูมเข้ามาครับ สปริงแรงกด สองพัน นะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่ามันรู้สึกแข็งเกินไปกดยาก คุณก็เปลี่ยนมาเบอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ยังกดยากขึ้นไปอีก คุณก็เปลี่ยนมาเบอร์นี้ครับ พัน หรือจะเอานิ่มที่สุดคือ เจ็ดร้อย ครับ เนี่ยก็สามารถ Custom Optimize ได้นะครับ ในการใช้ตีนกดครับ มันสะดวกจริงอ่ะเนี่ย ตอนนี้คือแบบ โห ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยน scene ผมเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ ง่ายมากโดยที่ผมไม่ต้องนั่งกดแล้วอะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัวจริงออกมาให้ดูก่อนนะครับ ผม stream เท่าไหร่ก็ไม่มีคนดู โอ้โห ใจเย็นนะครับ นี่มันคือ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน อ๋อ ผมกดที่ตัวนี้ก็ได้ นี่ฟ้าบกล้องลองกด นี่คือ ELGATO Stream Pad ครับ ใช้เท้าในการกด มี สาม ปุ่ม ปุ่มตรงกลาง ปุ่มซ้าย ปุ่มขวา การเชื่อมต่อครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นหัว Connect ยู เอส บี Type C ครับ มีไฟบอกสถานะครับ และก็เป็นแบบสายถักนะครับ เป็นแบบสายถักครับ ก็คือใช้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการ stream หรือ ถ้าคุณบอกว่าถ้าใช้เท้ามันดูน่าเกลียดเกินไปคุณจะวางไว้ที่โต๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนปั๊บกดเปลี่ยนปั๊บได้เหมือนกันนะเอาใช้เท้าเถอะนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยางรองทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยางรองทั้งหมด หก จุดนะครับ สามารถแกะปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสปริงได้นะครับผมแต่ก็อันนี้แหละคือง่ายๆเลย ในเรื่องของซอฟต์แวร์ control นะครับ ผมให้ดูก่อนซอฟต์แวร์ control ปั๊บ Stream Deck อยู่นี่นะครับผม อันนี้คือซอฟต์แวร์ Stream Deck นะครับ Stream Deck ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็จะมีตัว เอ็กซ์ แอล ที่ผมใช้งานนะครับ ก็จะมีปิด mute ไมค์เปิดลำโพง welcome อะไรต่างๆ เปลี่ยนกล้องหลักกล้องรองนะครับ อันนี้คือตัว Deck เอ็กซ์ แอล ที่ผมใช้งานครับ แต่ตัวใหม่วันนี้ที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ครับ นี่เลยกล้องหลักกล้องรองจอ test นะครับผมเนี่ยคุณสามารถ โหผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอะคือแม่งแบบ เนี่ยมี multi action ได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติคุณแบบว่าอยากจะตั้งค่าอื่นๆนะครับ multi action ปั๊บกดเข้าไปสองปุ่มมันจะเป็นอะไรเงี้ย คุณก็สามารถตั้งค่าได้ สามารถ drop อะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้คือแบบเจ๋งมาก อันนี้ผมพูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งนะครับผมนี่อ่าหรือคุณจะเปลี่ยนกับใช้ X Split ตั้ง screen เมื่อกี้กล้องหลอกกล้องลองแล้วก็อันนี้ต้องเป็นจอ test ใช่ไหมครับ จอ test หน้าจอคอม test ง่ายมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นในส่วนของตัว Stream Deck เวอร์ชันเท้านะครับ ใช้ง่าย ผมใช้คำพูดว่ามันใช้ง่ายมาก แค่นี้คือจบเลย กันแมวมากดเล่นก็ได้นะครับสำหรับสปริงที่เขาให้มาเนี่ย ก็คือถ้าสมมติแมวชอบมาเดินเหยียบใช่ไหมคุณก็เปลี่ยนสปริงให้มันแข็งขึ้น แมวเดินเหยียบปุ๊บก็ไม่รู้สึกในการกดนะครับ ขอเสียงแตกนะครับ เหมือนเอฟเฟกต์กีตาร์เออ ก็คุณก็สามารถใส่เป็นเอฟเฟกต์ได้นะครับเนี่ย วางไว้ที่เท้า แค่นี้จบ ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีขายในไทยแล้วนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีขายในไทยแล้ว ใช้งานสะดวกจริง เอาเป็นว่าใครที่เป็นนัก stream อยู่ แล้วอยากจะ stream ให้มันดู smooth ต้อง stream คนเดียวไม่มีใครมานั่งสวิชให้นะครับ แนะนำเลย ผมรีวิวสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้ มันไม่มีอะไรเลย แม่งก็คือคีย์บอร์ดที่มี สาม ปุ่ม ที่เอาไว้สำหรับการเปลี่ยน scene live stream แค่นั้นนะครับ ใครนัก stream อยากได้ไปลองหาซื้อกัน รีวิวสั้นๆ ง่ายๆ ไลฟ์แค่ สิบ นาที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับ Elgato ตัวนี้ ใช้งานแน่นอนไปแล้วครับ สวัสดีครับ สุดยอดจริงของเขาดีนะครับ